สวัสดีครับผม Heath O J นะครับ วันนี้เราก็มาดูคลิปทดสอบ Mad Max เวอร์ชัน พี ซี นะครับ โดย Mad Max เนี่ยก็เป็นเกมที่สร้างมาจาก หนังดังนะครับ มีไตรภาค ตั้งแต่ยุค แปดสิบ เนี่ยนะครับ แล้วก็มีเพิ่งมีภาคล่าสุดไป Mad Max Fury Road ในปีนี้เนี่ยนะครับ โดยโลกของ Mad Max เนี่ยก็มีฉากหลังเป็นโลกที่ล่มสลายนะครับ หลังอโพคาลิปส์นะฮะ โดยก็เหมือนกับเกม Fallout หรือเกม Wasteland นะครับ อย่างชุดที่แม็กตอนนี้ใส่อยู่ก็เป็นชุด หนังที่เหมือนกับในหนัง Mad Max สอง The Road Warrior เลยนะ ตัวเกมก็จะเป็น Open World นะครับ เราก็ต้องหาสิ่งของมาดำรงชีวิตนะฮะ อย่างนี้ก็มาเติมน้ำนะครับ แต่จริงๆก็เป็นแค่หาของมาเพิ่มเลือดนะครับ นอกจากอาวุธปืนนะครับ ซึ่งเราไม่ค่อยจะมีกระสุนแล้วนะครับ ระบบการต่อสู้เนี่ยมันก็เหมือนกับแบทแมนอาร์คัมเลยนะฮะ โดยกดปุ่ม X โจมตีนะครับ กดปุ่ม Y ก็เป็น parry ถ้ากดถูกจังหวะก็เป็น เคาน์เตอร์เนี่ยนะครับ โดยมีสิ่งที่เพิ่มมาก็เป็นการโจมตีแรงนะฮะ โดยกดปุ่ม X ค้างนะครับ ตัวก็จะโดนทีเดียวคว่ำเลยนะฮะ แม้แต่ฉากสโลว์ตอนจัดการศัตรูตัวสุดท้ายก็ยังเหมือนแบทแมนนะครับ แล้วก็รถในเกมนี้มันก็จะมีน้ำมันหมดนะครับ ไม่เหมือนใน จี ที เอ นะครับ เราก็ต้องคอยหาน้ำมันมาเติมให้กับรถเรานะฮะ แล้วพูดถึง Mad Max แล้วเนี่ยมันก็ต้องมีฉากขับรถไล่ล่ากันนะครับ โดยก็แว้นป่วนเมืองกันไปนะฮะ เออแต่ว่ามันไม่มีเมืองแล้วนี่เนาะ แล้วในฉากเนี่ยเราก็จะพบพวกป้อมค่ายของศัตรูนะครับ โดยจะมีพวกอุปกรณ์ป้องกัน อยู่ด้านรอบนอกของค่ายครับ เราก็ต้องทำลายมันก่อนที่เราจะบุกเข้าไป ตื้มไอ้พวกวัวบอยที่เฝ้าค่ายอยู่นะครับ
Keep an eye out. No surprises.
สิ่งที่เพิ่มมาอีกอย่างหนึ่งก็มี Fury Meter นะครับ ซึ่งเป็น เกจความโกรธนะครับ โดยเราโจมตีศัตรูต่อเนื่องไปเรื่อยๆเนี่ย จน Fury Meter เต็มนะครับ เมื่อเต็มแล้วเนี่ย แม็กก็จะโจมตีได้รุนแรงขึ้นนะครับ ท่วงท่าในการจัดการศัตรูเนี่ยมันก็จะโหดแล้วก็ดูรุนแรงมากขึ้นนะครับ เรียกว่ามีท่ามวยปล้ำมาให้ใช้กันเลยทีเดียว นอกจากนี้เราก็ต้องเก็บแต้มจากการ level up นะฮะ แล้วก็มาเพิ่มค่า status ของ Max นะฮะ นี่เป็นท่าที่เพิ่ม status นะครับเนี่ย แล้วเรายังต้องเก็บ part แล้วก็ เศษขยะตามฉากนะ ครับมาเพื่ออัปเกรด
O J done yet?
Yes,
รถของเราด้วยนะครับ
aim for the edge.
อย่างนี้ก็เป็นการอัปเกรดไนตรัสนะครับทำให้สามารถ boost ความเร็วรถได้นะฮะ
A spotter! We must silence them
สำหรับ Graphics นะครับ GTX เก้าเจ็ดศูนย์ นี่ก็สามารถ run แบบ Very High ได้สบายเลยนะครับ โดย frame rate เนี่ยไม่ต่ำกว่า แปดสิบ เลยนะฮะ ตัว VGA RAM เนี่ยผมเล่นมาแล้วก็ยังไม่เห็นมันกินเกิน กินถึงสองกิกเลยนะฮะ เรียกว่าทำเกมมาได้ไม่กินสเปคเลยนะครับ ก็ คลิปทดสอบเกม Mad Max นี่ก็ขอ จบเท่านี้นะครับ แล้ว ก็ใครชอบก็ช่วยกด
That's the last
Subscribe กันด้วยนะครับ มียอดวิวเกือบ สองพัน แล้วนะครับ เพราะคุณแม่คุณช่วยกด Subscribe กันหน่อยนะครับ ก็คลิปนี้ขอจบเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย